จริงๆต้นนี้เป็นต้นหมอนทอง ต้นนี้เป็นต้นทุเรียนทุเรียนบ้านหรือทุเรียนป่า เขามาปลูกไว้ปลูกไว้มันขึ้นมาสิแล้วก็ โน้มมันมาต่อต่อใส่เลย
อืม
แล้วก็ตัดต้นต่อตรงนี้ทิ้ง
ตัดปลูกพศใดเทื่อแรก
โอ้ปลูกประมาณ ปีนี้ปีหกแปดเนาะ ผมปลูกประมาณปีปีหกศูนย์
หกศูนย์
หกศูนย์ประมาณแปดปีแหละมันตายด้วยมันนั่นนี่กะ กะปลูกเพิ่มปลูกเสริมนี่ครับจริงๆต้นนี้นี่ปลูกไว้จะปลูกไว้จะเสริมขาต้นนี้ ไว้จะเสริมขาแต่ว่าบัดนี้พอปลูกแล้วต้นนี้บ่งามต้นนี้ขี้ร้าย
อืม
พอต้นนี้ใหญ่ปุ๊บผมก็เลยเปลี่ยนจาก จากต้นนี้สิเป็นต้นแม่ก็เอาต้นนี้มาเป็นต้นแม่คือผมดัดตัวนี้มาเปลี่ยนยอดมาเป็นยอดนี้เลยพอเปลี่ยนยอดมันก็ตัดยอดตัวนี้ทิ้งนี่ เดี๋ยวต้นนี้เบิ่งก่อนถ้าถ้ามันเติบโตกับสิอยู่นะครับ
อืม
แต่สิมีทุเรียนอยู่นี่มีทุเรียนมีทุเรียนปลูก หนึ่งทุเรียนปลูกสอง ทุเรียนเปลี่ยนยอด สามทุเรียนเปลี่ยนเสียบข่าง
อืม
มีมีอยู่สามสูตรมีสามสูตร แต่ว่าก็
แต่ว่าสามชัยเขาปลูกได้กินแล้วแม่นบ่
สามชัยเขาปลูกแล้วสวนสามชัยเขาปลูกได้กินประมาณสัก อุ้ยเขาได้หลายรุ่นแล้วนะสามสี่ปีตัดมาสามสี่ปีแล้ว
อืมมีมีมีจักไร่สามชัยสวนทุเรียนนี่
โอ้สามชัยที่มีสวนหลักๆอยู่สวน สวนอยู่บ้านหนองแซงสวนตะกอบนี่สิ เป็นสวนหลักๆแล้วเจ้าเดียวนี่สิมีอยู่สามสวน
อืม
ที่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 ได้มากแล้วมีอยู่สามสวน แต่ว่า สวนที่กำลังปลูกกำลังทดลอง มันสิมีสวนอยู่ตัวอำเภอนี่สวนหนึ่งแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าป่วยมันตายตายคือต้นทุเรียนตายเลยมันคั่วบ่ได้มันขี้ข้าน วันนี้ก็ก็มีสวนผมบ่บ่นับว่าสวนของผมบ่นับว่าสวน
แปลงทดลอง
เป็น เป็นแปลงทดลองแปลงที่อ่า ทดลองเพื่อเตือนมายังอ่ะทดลอง
เป็นหยังเป็นหยังจั่ง
ทดลองระบาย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 ความความ
ระบายความอยาก
เอ่อความอยากลงไปในในพื้นดิน
เออ
โดยการปลูกต้นไม้
อันนี้ก็ ให้หน่วยแล้วตัวนี่
ปีแรกครับปีแรก <laughs> นี่นี่เป็นปีแรก
ให้ให้หน่วยแล้ว
ปีแรกของของ ปีแรกของการให้ได้หน่วย ปีปีปีที่แล้วมีดอก
ครับ
มีดอกผมก็ไม่ได้สนใจครับเพราะว่าอยากให้มันสลัดดอกทิ้ง
ปีนี้เอาแล้วแม่นบ่นี่
ปีนี้ก็เนี่ยเนี่ยเริ่มเอาแล้ว แต่ว่าพอเอาหลาย
เอา เอาจักหน่วย
คือผมสิปีนี้ผมเก็บไว้หาหน่วยนี่
อืม
ต้นนี้เก็บไว้หาหน่วย ต้องการเจตนาแบบเพราะว่ามันต้นน้อยอยู่ จริงๆต้นนี้เป็นต้นที่อายุหลายแล้ว แต่ปลูกแรกๆมันป่วย ป่วย อันนี้คือ
อืม
เกิดจากการรักษาเห็นป่ะต้นนี้มันสิเป็นแปลกๆนี่เห็นป่ะ อ่ากิ่งมันสิเป็นแปลกๆเพราะว่าอย่างมันสิบ่คือหมู่ <laughs> เพราะว่าจริง ๆ แล้ว ต้นนี้เป็นต้นหุ่มขึ้นไหม ผมตัดตัดตัดขาดเลยเด้ตัดขาดมันหุ่มขึ้นไหมเห็นบ่สังเกตมันหุ่มขึ้นไหม
ครับ
หุ่มขึ้นไหมนี่กิ่งเก่ามันอยู่นี่นี่กิ่งเก่าอันนี้ก็เป็นอันใหม่หมด ทุเรียนเป็น เนี่ย มันสิหุ่มขึ้นไหมแบบเนี้ยอันนี้ผมก็ตัดเนี่ยเห็นป่ะเพราะมันป่วยแล้วผมตัดนี่หุ่มขึ้นไหมนี่
อืม
มันจะหุ่มขึ้นไหมทุเรียนมันเป็นพืชที่สามารถ เอ่อเหมือนกับ ป่วยง่ายแต่ว่ามันก็
บ่ตายจักเทื่อ
มันหุ่มแทนกันได้ไหมมันเป็นเนี่ยเห็นบ่นี่
อ๋อมันสร้าง
สร้างมันแม่นขึ้นมา เนี่ยปีนี้ก็จะไว้หาหน่วยนี่ ไว้หา
มี อุปสรรคหยังแหน่ปลูกทุเรียนนี่จากศึกษามาแปดปี
ทุเรียนโอ้ยอย่าว่าศึกษาแต่ผมผมผมเฮ็ดไปเดาๆเนาะ
อืม
เฮ็ดไปเดาๆคือหนึ่ง ดิน
ดิน
ดินนี่คันไปอ่านตาม <laughs> หลักวิชาการมันก็ ค่ายังก็ค่า พี เอช บ่
pH ดิน
เออเขาว่าอยู่ที่ห้า ห้าจุดห้าถึงเจ็ดเนาะผมก็บ่เคยเทสจังซี่เด้ แต่ว่าเขาบอกว่ามันเหมาะสมในการปลูกก็ประมาณนั้นแต่ว่าของผมนี่ดินนี่ผมใส่ใส่ดินดินลูกรังมามาคูนเด้นี่มานี่ไม่เห็น
เอามาเอาดินใหม่มาพอกเอามาพูนเหรอ
ดินใหม่มาเพราะข้างล่างมันเป็นทรายหมดเลยเด้
อ๋อ
เป็นเป็นทรายหมดเลยเขาบอกว่าทุเรียนนี่ มันสิ มีแค่ราก รากรากที่มันยังลึกเขาเอิ้นว่ารากแก้วเนาะ รากเดียวดอกข้างๆมันสิเป็นเป็นรากอากาศเด้มันจะพุ่ออกข้างๆลงบ่เกินแค่ เอ่อฟุตหนึงอ่ะไม่บรรทัดหนึงอ่ะ
อืม
ลงประมาณนี้มันบ่ได้ลงลึกเด้
ครับ
ก็เลยมันก็เลยหากินน้ำนี่หากินนี่ดิน อันที่สองคือ น้ำ
ครับน้ำถึง
น้ำอย่าใส่คำว่าถึงน้ำพอดี
น้ำพอดี
<laughs> คันถึงนี่คือหลายบ่ น้ำพอดีกับมันมันมันบ่ได้มักน้ำหลายเด้ทุเรียน
พอดีคือหยัง พอดีคือหยังอันนี้จัดการน้ำระบบใดครับอยู่นี่
อันนี้ผมจัดการน้ำระบบนี่คือ อ่า ใส่ระบบหัวสปริงเกอร์
สปริงเกอร์
อ่าน้ำนี่ผมบ่แม่นน้ำผิวดินเด้ผมเป็นน้ำใต้ดินเอาขึ้นมาใส่โอ่งไว้
ครับ อืม
เอาขึ้นมาใส่โอ่งแล้วก็ใส่ อ่าไดออกมานะครับ ออกมานี่ตามนี้ละ การให้น้ำก็
ให้ซุมื้อบ่
บ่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 อยู่นี่ผมให้น้ำ ถ้าตามทั่วไปเลยให้มือหนึ่งพักสองมือหมายถึงว่าให้วันที่หนึ่ง วันที่สองวันที่สาม บ่ให้
ครับ
วันที่สี่สิให้แต่ว่าบัดนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่มันบ่ได้เป็นสู่ตายตัวเด้
อืม
ถ้าฝนตก บางเทื่อก็ต้องให้บางเทื่อก็บ่ต้องให้มันเบิ่งที่ความชื้นของดิน
สังเกตจั่งใดครับ
สังเกตนี่เด้ แล้ววิธีการง่ายๆวิธีการง่ายๆคือสังเกตคือเอามือขวดลงไปประมาณจัก
อืม
ส่วนระดับหนึ่งแล้วก็
ว่ามันชื้นบ่ซั้นบ่
แม่นมันมีความชื้นบ่แล้วก็กำเบิ่งนี่ถ้ากำมันติดนี่ก็ผมบ่ให้
อืม
กำมันติดผมบ่ให้ <laughs> นะครับก็ที่ที่เป็นยุ่งสิหน้าแล้งจะเห็นเห็นผลชัดนะครับหน้าแล้งเห็นผลชัด เออน้ำพอดีมันบ่มีดินมีน้ำแล้วก็อันนี้ปุ๋ยกับยานะครับอันนี้ปฏิเสธบ่ได้ปฏิเสธบ่ได้ผม
ยาใช้ยาหยังแหน่
ยานี่ผมใส่อินทรีย์เคมีเด้อินทรีย์เคมี
ครับ
ปุ๋ยกับอินทรีย์เคมียากับอินทรีย์เคมียานี่ก็คือทุเรียนมันเป็นพืชอ่อนแอมันสิมักเป็นเป็นเพลี้ย เป็นเพลี้ย โดยเฉพาะเพลี้ยไฟไล่แดงเนี่ย
อืม
พวกตระกูลเพลี้ยแล้วก็พวกหนอนพวกอย่างนี้ มัก มันเป็นเปลือกอ่อนๆเนี่ยผู้ใดปลูกยางนาสิหูจักว่ามันคล้ายๆยางนาเนี่ย <laughs> ที่มีแนวจอดูๆนะต้นนี่คือกันต้นทุเรียนคือกันครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฉีดฉีดยาผมก็ใส่เคมีอยู่ใส่เคมีพวก
เราสังเกตจั่งใดจั่งฉีดสังเกต เชื้อโรค
อ่ามันอยู่เนี่ย
ก่อน อ่าสังเกตจั่งใด
พวกเพลี้ยไฟไล่แดงมันอยู่มันอยู่อยู่น้ำใบเบื้องใบ
อา
เบื้องใบเบื้องใบใต้ใบความเติบโตความหยังมันสิมันสิแม่นบ่ได้นี่มีจุดมีนั่นมีนี่มันบ่ค่อยสมบูรณ์
อันนี้ก็แม่นบ่นี่เป็นโรคคือกันบ่นี่
แม่นครับบ่ค่อยสมบูรณ์นี่เออ
อ๋
กินอาหารบ่ค่อยสมบูรณ์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนี่แหละ เรื่องของการ เอ่อให้เขาเอิ้นว่าหยังให้ ให้อาหารเสริม
ครับ
ให้อาหารเสริมพวกแคลเซียมโบรอน แหน่ พวกเอ่อ ไตรโคเดอร์มาแล้วก็เป็นลางเทื่อผมก็ ใช้ไอ้ สารส้มน่ะแหมน้ำส้มสายชูนี่พ่นเพื่อเพื่อบางเทื่อบ่อยากบ่อยากบ่อยาก บ่อยากใกล้ยาหลายๆนะครับก็ถือว่าเป็นการช่วยได้อยู่แต่ว่าคันหนักๆอีหลีก็ต้องได้ใช้
อืม
ไอ้พวกแมลงแมลงนี่ก็ต้องใช้ใช้
ก็แล้วแต่อาการมันแม่นบ่
แล้วแต่อาการครับแล้วแต่อาการ
แล้วแต่สังเกตเห็น
แม่น
แสดงว่าต้องสังเกตอย่างบักคักติซั้นเนาะ
สังเกตต้องสังเกตครับสังเกตบ่สังเกตบ่ได้สังเกตบ่ได้
อืม
คันคันบ่สังเกตเนี่ยคือ ไปบ่รอดเพราะว่าผมปลูกทุเรียนอยู่นี่แปดปีก็จริงอยู่แต่ว่าสองปีแรกตายหมดเด้
บ่
ซุมนั้นก็บ่นับเด้
เริ่มใหม่
เริ่มใหม่ ซุมนี้ก็สิอยู่ว่างห้า
อันนี้ก็ คือสิสำเร็จแล้วนะแม่นบ่นี่ใช้คำนี้ได้บ่
บ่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  มันสามารถล่วงได้เด้นี่ขัวซุมนี้ล่วงได้
อืม
คือทุเรียนนี่ มันเป็นเขาเอิ้นว่าหยังมันเป็นเป็นเป็นศิลปะเป็นศาสตร์ของอีกศาสตร์หนึ่งของเกษตรเท่าที่ผมศึกษาเนาะผมบ่ได้บ่ได้เรียนเกษตรบ่ได้ไปเฮ็ดหยังกับไผแต่ว่า ศาสตร์ที่ผมปลูกปลูกจังไดมันจังตายนี่ผมปลูกมาแล้ว
อืม
อันนี้ปลูกปลูกจังไดมันเป็นหน่วยแล้วก็มันโลนนี่ผมก็ปลูกมาแล้วเด้
เออ
เนี่ย ถ้าเวลามันเป็นดอกเป็นหางแง่เป็นนั่นเป็นนี่นี่ที่เขาเจ้าวังเบิ่งผมเบิ่งนำคลิปนี่ มันก็มันมันได้อยู่แต่ว่ามันเป็นสูตรไผสูตรมันอากาศก็บ่คือกัน
เอออากาศก็บ่คือกันพื้นที่ก็ต่างกัน
เออผลก็บ่คือกันพื้นที่บ่คือกันบ่คือกันจักอย่างแต่สุดท้ายแล้วก็แค่เบิ่งเป็นแนวแล้วก็เอามาเฮ็ดเอาของเจ้าของเรียนถูกเรียนเรียนถูกเรียนผิดไป
อืม
เนี่ยตอนนี้ก็ระวังระวังใบมันร่วงนี่ระวังใบมันร่วงนี่ เดี๋ยวนี้เขาก็
อีกถ้าถ้าเกิด สมบูรณ์นี่ อีกโดนปานใดสิได้กิน
ทุเรียนนี่นับแต่เหมือนเป็นหางแง่
นี่นี่นับจากตัวนี้มานี่
บ่เอาเอาจังซี่ก่อนนับมันเป็นหางแง่หางแง่มันสิเป็นดอกเป็นดอกแล้วมันเป็นหางแง่หางแง่แล้วก็สิขึ้นรูปนี่ทุเรียนมันร้อยยี่สิบมื้อ
เอาเอาเอา อ่าหน่วยอ่าอ่าอ่า
เขาว่านะเขาว่านะเขาว่าร้อยยี่สิบมื้อซุมนี่นี่เป็นออกจากหางแง่มาแล้วสัก เดือนหนึง
อืม
ซุมนี่ออกจากหางแง่มาแล้วเดือนหนึงเดือนหนึงร้อยยี่สิบมื้อก็ก็เหลืออยู่เหลืออยู่ร้อยสิบมื้อ สามเดือนกับสิบมื้อ
เหลืออีกสามเดือน
<laughs> สามเดือนเอาสามเดือนตีไปสามเดือน
นับไปสามเดือนได้กิน
อันนี้เดือนยังอ่ะ วันที่หนึ่งบ่มื้อนี้
<laughs> แม่นพฤษอันนี้มิถุนา
มิถุนามิถุนากรกฎาสิงหา
กรกฎาสิงหา สิงหารู้เรื่อง
กลางกันยากลางกันยาได้กินนี่
กลางกันยาหูเรื่อง
กลางกันยาหูเรือง
ประกาศชัยชนะ
<laughs> ประกาศให้นะ
เออทุเรียนสามชัยโดยผอเต๋า
เออ หาหน่วย หาหน่วยกับ ลูกเมียลูก
โอ
เมีย้
บ่ฮอดข่อยตัวสั่น <laughs>
เออเออ พอออกสัญญาก็สิได้ยีดอกได้ยีดอกได้ มันมีอยู่มันมีอยู่ต้นหนึ่ง <laughs> มันมันเหลือเหลือสองต้นอย่างนี้เหลือสองต้น
อืม
เหลือเก็บไว้